ไหนคนถามว่าตาไปไส
ข้างในตานะ
<laughs> โอ้ มึงมีแต่ขี้ตมออกหลอกอยู่
สวัสดีค่ะยายเตี้ยค่ะยายเตี้ยสิพาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาพี่น้องเด้อไร่นา
ช่วงฤดูฝนหญ้าหลายหลายครับผมเดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งอันนี้กิจการยายเตี้ยนี่รุ่งหื้อรอดรอดหื้อร่วงกำลังจะร่วงกันเนาะ
มันต้องใส่ดินใหม่
อิหยังเนี่ยเฮ็ดบันไดขึ้นบ่นี่แม่
เฮ็ดบันไดขึ้นมันขึ้นบ่ได้แม่ก็เลยเฮ็ดบันไดขึ้น
แม่น่ะ
แม่น
บ่เชื่อดอก
<laughs> มันอยู่ในขี้ตมแม่ออกข้างล่าง
อันนี้คือปลูกข้าว เขามาแซ่บ่นี่เนาะ
มัดกะมันเหลือแม่แล้วว่าสิลง
ผักกันจองแต่กี้ก็พอได้กินอยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีเวลา ตั้งแต่เราเป็นตั้งแต่ไปลอกตามาบ่มีเวลา
บ่มีเวลาได้ดูแลเลย
เบิ่งรกคักเนาะเนี่ยโอ้
หญ้ายามนี้มันเป็น
แต่ว่าบรรยากาศดีเดะยามหน้าฝนนะครับมันเขียวชอุ่มดีแต่บ่ได้ตัดยังเดี๋ยวจะให้เพิ่นมาตัดเพิ่นจองไว้เอาไว้ตัดให้งัวก็เลยบ่ทันได้ตัด
แม่นผู้นั้นก็ว่าไว้ได้เด้อผู้นี้ก็ไว้ได้เด้อ
ถ้าซั่นตัดเองแล้วเด้นะครับ นี่ไห อย่าขวมรถแม่ เดี๋ยวผมไปเฮ็ดเองเอาไว้หั่นล่ะมันหนัก นี่เบิ่งนี่แม่ฟังนี่ เป็นอันนี้เนาะ แต่กี้เป็นนานผัก เดี๋ยวนี้เขียวคักผู้ใดมักความเขียวบัดนี้เขียวคักบ่
<laughs> เดี๋ยวขนาดเลยบัดนี้
อันนี้คือเถียงนายายเตี้ยครับผมเฮ็ดได้ปีหนึ่ง ปีหนึ่งละแต่ว่าใกล้สิทรุดโทรมละเบิ่งฝั่งนี้เอาโลดนะครับ พังแล้วเรียบร้อย
เจ้าของก็บ่ค่อยได้ดูแลปานใด
นี่ครับลมมาหอบเอา พังเลยเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจริงจังดอกว่า ผู้ใดจำมุมนี้ได้แน่สิถามตลอดเลยครับหันกล้องมาทางนี้เบิ่งกอไผ่ใหญ่แล้วเด้อครับลองย้อนไปเบิ่งคลิปอร่อยนัวเด้อพี่น้องเด้อคลิปเก่าตะกี้เนาะ หม่องนี้เป็นหม่องผู้ใดจำได้ว่าเป็นอิหยังนะครับลองคอมเมนต์มาก่อนนะครับอยู่สิเฉลย อ่าก็คือเป็นหม่องเฮ็ดกับข้าวคลิปยายเตี้ยนะครับผม พังเบิดละ เบิ่งหน่อไม้
ทำไมเอาไปหลายสุดแล้ว
ข้าวงามบ่ปีนี้แม่
แม่เขางามปีนี้เขางามเขางาม เห็นมันกำลังซ่อนกันมาไหม
เบิ่งใหญ่อีหลี
นี่เขางามเลย
กอไผ่ใหญ่อีหลีนะครับเพียใหญ่แฮงละ เขียวเลยกำลังงามอีกจักหน่อยก็สิได้เกี่ยวละ
ออกพรรษาเดือนเดือนตุลานี่เดือนตุลา
สามเดือน
แม่น
อีกสามเดือนได้เกี่ยว
บ่เดือนตุลานี่ได้เกี่ยว
สองเดือน
เดือนสองเดือน
สิงหากันยาตุลา สองเดือนเอารวมกับตัวนี้ก็ผ่านไปสามเดือนแล้วผู้นานมาหันเขาจะได้ไปรื้อออกเนี่ยนะแม่
อืม แม่นสิไปเลือกออกอยู่
มันบ่งามไปรื้อออกแต่ว่าบรรยากาศดีดีเดี๋ยวสิได้ตัดหญ้าแล้วเราก็เป็นตาเบิ่งละสิได้มาถ่ายคลิปอยู่นี่ดูๆแล้วบัดนี้ อยู่เทิงเถียงนากับวิวงามดีอยู่
มันก็ไผปีนี้ลูกปลูกแป๊บเดียวนี่แสบใหญ่แล้วเด้
สาดกล้องลงมา โอ้เพีย
ขอมาจากบ้านเสาเสริม
กอไผ่ กอไผ่เท้าเสื่อมมาเนี่ยปีเดียวอู้ใหญ่ปานนี้แล้วแม่เบิ่งเพีย ฮอดปลายพุ่นน่ะ
แม่น ต้องบ่ตัดมันให้มันให้มันเป็นนั่นหลายๆ
อู้พุ่นน่ะเมืองนี้สิกลายเป็นป่าไผ่เด้เนี่ยอันนี้พร้อมกับอันถมดินบ่
รุ่น
รุ่นถมดินดีกว่า
แม่น
ถมดินได้จักปีละ
ได้หลายห้าหกปีแล้วถมดินน่ะ เออ
โอ้ใหญ่ปานนี้เป็นโฮมได้เนี่ย
ทำแล้วนี่
แท้ ไม้กระเดาแข็งบ่แม่
ยัง
บ่บ่หักง่ายแม่นบ่
บ่ ไม่กระเดา
ข้างหน้าก็เป็นป่าอ้อยแล้วครับผมแต่กี้สิเป็นเดินให้หน้านี่ มองลุยเป็นถ่ายคลิปอยู่หม้องนี้ก็เป็นไร่นาบ่แล้วแม่ไปตามหาหมาเด้อพี่น้องผู้ใดจำหมายายเตี้ยได้บ่ใหญ่แล้วดิ ชื่อบักอาเธอร์พี่น้องถามมาหลายคนอยู่ว่าอยากเห็นหมาใหญ่แล้วบ่น้องหมาหมาตัวน้อยๆตัวที่ยายเตี้ยว่า
โอ้เดี๋ยวนี้เราเป็นไอ้ม้าแล้วเดี๋ยวนี้
ตัวที่ยายเตี้ยว่ายายบ่เอาแม่บ่เอาน่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ
เดี๋ยวนี้เราเป็นไอ้ม้าแล้วเดี๋ยวนี้
ไปเล่นนำหมู่อยู่ดื้อ กำลังดื้อเลย แม่นหมาน้อยบ่แม่นน้องหมาแล้วเด้บัดนี้หมาพันธุ์หยังน้อบางแก้วบ่สิบ่กัดยายเตี้ยบ่บ่แม่นนะครับบ่แม่นบางแก้วเดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้าเพิ่นนะครับผมว่าเพิ่นเป็นพันธุ์หยังผู้ใดอั่นรู้จักหมานี่สิรู้ว่าสายพันธุ์หยังครับ เลาอั่นเป็นสายพันธุ์ผสมครับผมหมาไปลักเล่นน้ำบ่โอ้เขางามเขากำลังงามเลยเนาะแม่พุ่นน่ะโอ้
แม่นปีนี้เขางามหลาย
พุ่นน่ะ
อันนี้น้ำเหยียบมันแม่มาแม่เอามาสามไม้เนี่ยเอามาดำเนี่ย
ถึกน้ำไหมบ่ พังเลย
กามาสาม
แต่ว่าโซนนี้ตะกี้นี่เขาสิต้นสูงกว่าหมู่เลยเนี่ยครับตั้งแต่เนี่ยหม้องข้างหน้าไปเนี่ย สงสัยปุ๋ยมาขอนอยู่นี่นี่นี่มาแล้ว
ฮะ
เล่นขี้ตมเบิ่งไปหายายไป
<laughs> มามามานี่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  มามันยานเออเอามันเมื่อ
เถอะ
นั่งนั่งคอยนั่งเออนั่งคอย
คอยคอย ไปกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน มานี่ มานี่
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน นี่กำลังทำความสะอาดบ้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ด เลี้ยงพระแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดบุญวันเกิดยายเตี้ย นี่สวน มันรก เดี๋ยวสิได้ซ่อมใหม่อยู่ อีกสี่ห้ามื้อก็จะได้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวเตรียมอันนี้ไปก่อนเคลียร์ขยะเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ สวนหย่อม อันนี้ปลูกไว้ปลูกบักฮุ่งไว้พี่น้องปลูกไว้ผักอีตู่ใบบักกูด
อย่าไปอย่าไปเขา
นี่ อันนี้หยังนี่แม่
พูด
โอ้ทุน เอาไปเฮ็ดส้มก็แซ่บตำหุ่งก็แซ่บ แล้วมีต้มบะหมี่ โอ้ เบิ่งมีแต่ขี้ตมออกหลอกอยู่มันขนเปียกมันเอาออกยาก ไปลอยน้ำมาเด้ผมว่าเอา
ไปลอยน้ำยังวะมันร้อน มันเป็นหมาฮ้อนหมาอันนี้นะ
เอา บักเถอะ มึงไปเล่นน้ำมาบ่ จักเดือนนี่แม่เจ็ดเดือน
มื้ออื่นได้เจ็ดเดือน
อายุเจ็ดเดือน
มื้ออื่นได้เจ็ดเดือนมื้ออื่น
เบิ่งเอานะพวมหมาชื่อบักอาเธอร์ชื่อฝรั่งพวมลูกชื่อบักยุทธ
อ้าว
<laughs> งึดหลาย
ตามยุคตามสมัยเลย
ไปเฮ็ดมันแม่ ขนมันแห้ง
มันมากเด้เนี่ยลูกมันมากนะ
บ่ขนมันแห้งค่อยออกง่าย ป๊าด
มันมากแม่
เจ็ดเดือนใหญ่กว่ายายเตี้ยละ สูงกว่าแม่เดะเนี่ย
ว่านี่แม่หัวมาสั่นเลย
เป็นหยัง
แม่น้องนมปังอะนะ
เป็นหยัง
มูเล่า แล้วมาฝากลูกเรานะมาฝากเรียนน้ำนมปัง เอาเธอมันแลนน้ำหมดเนี่ย <laughs> เราเกือบตัวรถแลนนะ
มันตื่นบ่
เราอยาก
หมาก็มักหยอกบัดนี้โตใหญ่ใหญ่แต่มักหยอก
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังแต่ฮะลงมาเรียนว่าสันไว้บัดนี้ <laughs> เรียนมาว่าสันบัดนี้ มันมันหยอกนะ มันเป็นเด็กน้อยนะ
ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นี่ หน้าเด็กน้อยเบิ่งดูหน้าเด็กน้อยนี่ หือ
เพื่อนเบิดบัดนี้เพิ่นจะได้ล้างน้ำมันจะได้อาบน้ำด้วยไฟฟ้าแล้วบัดนี้ ด้วยสบู่แล้วบัดนี้
ไหนคนถามว่าตาไปไส
ข้างในตานะ
<laughs> เลาบ่ออกบ่ได้ถ่ายคลิปนำซื่อซื่อเลาอยู่นำกันนี่ล่ะ
เมื่อนั้นพยาบาลถามแม่ว่า ไม่ใช่แว่นตานะ
อืม
ตาเป็นยังไง ตาก็เป็นหัวใหญ่แล้วจะเป็นหัวเขาสั่นไว้
อืม
บ่ตาใหญ่นะตาใหญ่ก็อยู่เฮือนนั่นแหล้วเปียคือใส่แว่นตาเออ ใหญ่พาตาใหญ่หลอกตาสั่นโอ้ยเราถามไปไกลนี่สนุก เปียก็บอกว่าลูกตา
เอ้า จักแหล้ว
คนน่ะคนน่ะฮ้อนน้ำตา
ต้องคัดออก อันนี้คัดไปรอบนึงแล้วนะครับ ขี้ไคลหลาย หน้าฝน เดี๋ยวมื้ออั่นเฮ็ดบุญเฮ็ดงานนี่ คันว่างเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ไปแล้วครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบายหยอกอีหลีเหรอ